สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับ ตานี้เป็นตาแรกของวัน ดูซิเปิดคลิปมาจะโดนเปิดอีกไหม จะพามาเล่นปืนไรเฟิลจู่โจมกระบอกใหม่ของเกม Point Blank นะครับ ก็มาดูกันว่า จะรอดหรือจะร่วงครับคลิปนี้จะเป็นการเล่นระยะไกลนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้าผมทำเป็น ระยะใกล้มาแล้วนะ มาดูกันว่า ระยะไกลจะ พอใช้ได้ไหมนะฮะ ตอนนี้ผมใส่ฉายาลดแรงถีบของเบเล่อาร์คนะครับ ก็ ปืนจะไม่ค่อยแรงแต่ว่าไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าปืนตัวนี้ความแรงอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด อยู่แล้วนะ ก็เลยใส่ ลดแรงถีบของเบเล่อาร์คเลยนะ เพื่อปืนยิงง่ายขึ้นนะครับ
Helmet protection. Double kill.
ระยะใกล้ก็สามารถกดค้างได้เลยนะ
Triple kill.
ปืนมีความแรงอยู่แล้วนะ ยิงตัวโดยเฉพาะนะ ถ้ายิงหัวต้องค่อยๆยิงนะครับ ใจเย็นๆ เห็นไหมครับ ต้องใจเย็นๆนะ
Headshot.
การยิงหัว ปืนนี้ไม่ได้ใส่ เลเซอร์มาให้นะครับ
Chain headshot.
ปืนของ อเมริกานะครับ ปืนกระบอกนี้
Chain killer.
แม่งสโคปเล็งมันเล็งไม่ชัดนะครับ ระยะไกลแบบ ไม่ชัดเลยอะ เป็นเป็นมันเป็นปืนระยะกลางนะครับ แต่ผมเอาลองเอามาเล่นระยะไกลดูนะครับ
Headshot.
ว่าจะไปรอดไหมอะ ดูดิ แต่เกม พี บี ดีอย่างหนึ่งนะ เวลายิงระยะไกลกระสุนไม่ต้องย้อย ไม่ต้องแบบเล็งเผื่อข้างบนเนี่ยให้กระสุนมันย้อยอะ แม่งยิงตรงไหนกระสุนไปตรงนั้นเลยนะ ไหนวะ สโคปมันเล็งไม่ชัดเลยอะ
Chain headshot.
ขัดใจตรงนี้แหละ แต่ถ้าเล็งเท่ดีให้อภัย อ่ะเดี๋ยวผมลองเทียบกับสโคป เอส เอส สาม ให้ดูนะ เอส ซี ดีกว่าอะเทียบสโคป เอส ซี ให้ดูดีกว่า ไม่ติดเลเซอร์เหมือนกัน กล้อง Red Dot เห็นไหม เอส ซี แม่ง ซูมชัดหูตาแตกไปเลยนะ
Headshot.
เดี๋ยวให้ดูอีกที สโคป เอส ซี สองพันสิบ ครับ กล้องแม่งเล็งแบบไม่ต้องปวดลูกตา ไม่ต้องเพ่งอ่ะ ไอ้เหี้ยเนี่ย มาดูนี่คนละเรื่องเลย <laughs> ก็อย่างว่านะสโคปมันคนละตัวแล้วจะให้ชัดเหมือนกันก็
Helmet protection.
แปลกๆโอ้ยอาร์คเฮดบาร์นะ จะเสียเปรียบนะถ้าเล่นกับอาร์คเฮดบาร์เดี๋ยวผมลองเล่นระยะใกล้ดู ย่องขึ้นบ้านแม่งก่อน โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย เอส เอส สาม จะย่องขึ้นบ้านก็เสือกไปย่องฆ่ามันอีกแตก
Headshot.
แกขึ้นฐานกูไหม สไน ไอ้น้อง
Double kill.
ไอ้น้อง มีตัวลาดว่ะ
Triple kill.
เจ็บไหมล่ะ
Chain killer.
<laughs> เจ็บไหมล่ะ ลูกโม่บุกเดียว เฮ้ย มันเห็นว่ะ
Chain killer.
ลอย
Chain killer.
ลอย โอ้ย ปืนแม่งแรงกว่า <laughs> ก็ระยะใกล้ก็โอเคเลยนะครับ แม่งแรงตั้ง สี่สิบเอ็ด เนาะ เป็นปืนยิงตัวกระบอกหนึ่ง ยิงได้ทั้งตัวได้ทั้งหัวนะฮะ แล้วแต่คนถนัดนะ ถ้าเปลี่ยนแม็กเหมือน เอช เค สี่หนึ่งหก เป๊ะ ตอกแม็กสองที ดึงคันลัง ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ มันเดินหาผมอยู่นะ
Helmet protection.
ข้างบน ลูกซองนำทีมเว้ย ปึ๊บ ฟาดระเบิดไปแล้ว
Double kill.
เอื้อเหี้ยบาเลตหลบไม่พ้น อืม มาระยะไกลกันต่อ คลิปนี้เอามาเทียบระยะไกลให้ดูนะ ว่าดีหรือไม่ดี แต่ผมว่าหลายๆคนคงจะไม่ชอบนะ เพราะว่าปวดลูกกระตามากเลยนะ เล่นระยะไกล สโคปเล็งมันติดห่างไป ถ้าแม่งกระเถิบมาข้างข้างหลังหน่อยสัก สี่ห้าล็อกนะ น่าจะดีมาก คงจะซูมชัดกว่านี้ เกี่ยวปะวะ เกี่ยวแหละ มันติดแบบนี้เขาเรียกติดแบบคอมมานโดนะ เหี้ยโดนอาร์คเฮดบาร์สอยวะ ระยะไกลไม่สู้นะ ผมบอกเลย โอ้ยมันยิงโคตรเจ็บเลย โดนไม่กี่เม็ดเองอะดูดิ ไหนว่า โอเค
Double kill. Triple kill.
เออ ยิงทะลุไม้เว้ย กดค้างฮะ สเต็ปนี้กดค้าง โอ้ยบนเยอะ บนมาล่างมีเหี้ยนักหนาเนี่ย โอ้ ผมว่าเราควรถอย
Chain killer.
อืม เราควรถอยจริงๆ ยิงกดเลยฮะ ยิงกดเลย เอ้ย เชี่ย อาร์ เอส Bar สู้ไม่ได้แน่นอนนะ อาร์ เอส Bar ปืนคนละระดับเลย ถึงว่าตัวนี้จะแรงกว่าก็จริงนะ แต่ อาร์ เอส Bar กล้องมันเกรียนนะ สโคปเล็งมันเกรียนนะ จ้าเอ๋
Headshot.
โอ้ย เกือบไปแล้วกู ดีนะมันงัดปืนไม่ทันเมื่อกี้
Double kill.
โอ้ย ซอง โอ้ย ซอมบี้ ถามว่าดีไหมก็ เพราะว่ามันก็ กึ่งกึ่งกลางๆนะ จะดีก็ไม่ดี จะไม่ดีมันก็ไม่ใช่อ่ะ มันแบบ ก็พอเล่นได้นะ มีปืนใหม่เข้ามาแบบให้หลากหลายขึ้นนะ ปืนแบบนี้เหมาะกับพวกด่าน Burning Hall กับ M Station มากกว่านะ หรืออาจจะเป็นด่าน Sentimental นะ ด่านระยะใกล้กับด่านระยะกลางนะ
Headshot.
จะเป็นพวกแนวด่าน อ่า Midnight Zone อะไรเงี้ย พอได้อยู่ แต่ถ้าเล่นระยะไกลนี่ต้องวิ่งไปหาเขาหน่อยนะ ถ้ายิงไกลเกินก็มันจะค่อนข้างเสียเปรียบนิดนึง
Double kill. Headshot.
อันนี้มันปืนร้อยนัดในตำนานนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวหัวแตกกูหลบก่อน ปืนร้อยนัดในตำนาน โอ้ย โอ้ย อาร์ เอช Bar มันไม่ได้แม่นแบบกระสุนมันไม่ได้ตามเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลายิง มันจะแบบเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาไปบ้างนะ อันนี้ขนาดผมใส่หัวกระสุน แจ็คเก็ต Hollow Point แล้วนะครับ
Headshot.
มันเหมือนนิ่งนะเห็นไหมมันเหมือนนิ่งนะแต่จริงๆกระสุนไม่นิ่งนะกระสุนมันปัดซ้ายปัดขวาออกเล็กน้อย เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะแรงถีบแนวนอนเหรอ
Double kill.
อุ้ย ไอ้ซ่า โดนสไนเน้นๆเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ฆ่ากับตายก็พอๆกันแล้วนะ ทีมก็กำลังสูสีนะครับ ดูดิ มันยิงสู้อาร์คเฮดบาร์ไม่ได้อะ reload ขว้างระเบิดไปแล้ว เฮ้ยแตกเลยกูแม่งรู้ว่ากูจะไป เมื่อกี้แรงทีบอยู่ ดูเลย
Double kill.
เฮ้ยมาไล่ยิงกูไอ้เวรเนี่ย ระยะไกลผมให้ไม่ผ่านนะฮะปืน ดูดิโดนอาร์เฮดบาร์สอยไม่กี่เม็ดเอง หัวกระจายเลย ขึ้นให้แม่งสอยใหม่ดิ เห็นไหมไม่โดนอ่ะโดนอยู่แต่ไม่ตายนะ แต่น่าจะเจ็บอยู่นะ โอ้ย ที เจ็ดเจ็ด สู้ไม่ได้ยิงไม่โดนเลย ทางขึ้นบ้าน
Helmet protection.
มันจะลูดหัวมันจะลูดหัว
Headshot.
ถ้ายิงทีละนัดล่ะ เห็นไหมมันก็ยังแบบกระสุนมันไม่ค่อยตรงอ่ะ ยังเป๋ไปเป๋มาอาร์เฮดบาร์ยิงกูหลายรอบแล้วนะ ไปไหนหมดเงียบๆกระเด็นเลยน้อง
Headshot.
เพียงระเบิดมาวะ
Chain headshot. Triple kill.
สวย ระเบิด
Chain killer. Chain killer.
สวย เออทระยะเนี่ยพอได้อยู่ แต่ยังว่ายิงตัวอ้วนเมื่อกี้ อือหืออือหือแตกคู่เลย สรุปว่าปืนนี้ไม่เหมาะกับระยะไกลนะ ผมก็เพิ่งเอามาเล่นระยะไกลนี่แหละ เพราะทำคลิปที่แล้วไปก็ไม่ได้เล่นต่อนะ โอ้ยโอ้ย อีกสองตัวก็ปิดเกมแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดติดตามกันสักหน่อย นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป
Red team win.
สวัสดีครับ